ใบหม่อน อวดท้องแก่ใกล้คลอดนับถอยหลังรอเจอ น้องคากิ แล้ว ใบหม่อนกิติยาภรรยาสุดที่รักของแจ็คแฟนฉันกำลังนับถอยหลังเตรียมตัวต้อนรับลูกชายคนแรก น้องคากิที่กำลังจะลืมตาดูโลกในเร็วๆ นี้ ใบหม่อนได้โพสต์ภาพอวดท้องกลมโตขณะไปพักผ่อน ริมสระว่ายน้ำที่พัทยา พร้อมแคปชั่น พาคากิน้อยมาเที่ยวพักผ่อนชิลๆใกล้ได้เจอกันแล้ว ภาพนี้เผยให้เห็นความสดใส และรัศมีของความเป็นแม่ที่เปล่งประกายออกมาจากใบหม่อน ความเซ็กซี่เกินต้านของว่าที่คุณแม่ ใบหม่อนมาในชุดว่ายน้ำสีแดงสดเปิดเผยท้องกลมโตอย่างชัดเจน ความเซ็กซี่เกินต้านของใบหม่อนยิ่งเพิ่มความน่ารัก และน่าเอ็นดูให้กับภาพนี้ไปอีกแฟนๆต่างชื่นชม และส่งกำลังใจให้กับว่าที่คุณแม่หลายคนอดใจรอไม่ไหวที่จะเห็นหน้า น้องคากิ มุมมองของชาวเน็ต จากภาพและแคปชั่นที่ใบหม่อนโพสต์ชาวเน็ตต่างพากันคาดเดาว่า น้องคากิกำลังจะลืมตาดูโลกในเร็วๆนี้หลายคนแสดงความคิดเห็นว่าใบหม่อนดูสวย และเปล่งประกายมากขึ้นหลังตั้งครรภ์ ข้อสังเกต จากภาพที่ใบหม่อนโพสต์สังเกตได้ว่าใบหม่อนดูมีความสุขและผ่อนคลายมาก อาจเป็นเพราะเธอใกล้จะได้เจอลูกชายแล้ว สรุป ใบหม่อนกำลังเตรียมตัวต้อนรับลูกชายคนแรก น้องคากิที่กำลังจะลืมตาดูโลกในเร็วๆนี้ภาพที่เธอโพสต์เผยให้เห็นความสุขและความเซ็กซี่ของว่าที่คุณแม่แฟนๆต่างชื่นชม และส่งกำลังใจให้กับใบหม่อน